Look street gangster. <laughs>
อุ้ย
อ่ะ
เมื่อวานหนูถ่ายรูปให้พี่ด้วยเนี่ย
อ่ะ
แล้วจะมีคนมาหักแล้วเหรอ
มีคนเข้ามาตัดหรือเปล่า
นี่เหรอพี่มีคนมาหักเลย
Small? It's okay?
เนี่ย I think someone come to me.
Yeah, 할머니 always come.
อ่าน่าจะมีคน
Illegal, illegal 할머니.
เออมาลักเอา ยังมาลัก
사진 찍어주세요. อันไหนล่ะ
ห้องฉันแห่งแผ่ภาพส่วนของตัวหญิงนี่
อีหลีเนี่ย
อันบักใหญ่
เออ
โอ้
อหย่าง
ครึ่งต้น หน่อไม้
หุ่นนะ
โยนออกมา
ไป
เป็นเด็กเก็บหน่อไม้ให้เพื่อนแล้วล่ะ
ถือขวด
โอ้ ยเฮ็ดสันทอ โอ้ยฮ้อนแดดก็ฮ้อน
หุ่นนะ จมไปด้วย
จะเป็นพามาอีหยังเนาะ
ง่ายกู
หุ่นนะ
คุณพ่อกับคุณแม่พาเรามาทำอะไรแบบนี้นะ
หุ่นนะ เข้าไปได้ไหม
เข้าไปได้ก็สันลักกี้สิมนเข้าไปเก็บอันนั้นบ่
เข้าไปได้ไหมหมุนได้นะหมุนได้หนูหมุนไปแล้ว
จะลองมุ่นเข้าไป
ขอหน่อยนะคะ
Professional. Professional.
Yes.
อย่าเบาพวกนี้ว่าพยาจางว่าอย่าเบา
เอา ซุมบ่ซุมบ่อยากได้นี่ล่ะติ
มึงอย่าเบา
เอาอีหลีเลยกี่ไม่ยังอยู่มาผูกว่าผมว่าจะมาแตงเอาหัวเลย
น้ำ
Wow, big.
โอ้
บ่พอหรอสิ
บ่
บ่ บ่ทำแบบนี้ โอ้
อีหยัง
มันไม่ได้มันต้องเอา ลงไปลึกๆอ่ะ
เล่นได้
โอ้ยงานน้ำมูเว้ยสัน เป็นกำลังใจให้ได้บ่
เออฉันย่านเธอเมื่อยบ่
หน่อไม้ มาหอดเกาหลีกับมีหน่อไม้
เอาไปฝากงาบ่
ยาอยู่ใส่
จากแล้ว
มัน
แต่อันเขาผ่านแค่อันเอียงก่อนเขามาแค่ปิ่งว่านี่เขาก็เฝ้าอะค่ะเขาย่าน
เด็กเขาย่านเห็นเขา
มันเยอะมากเลย
เดี๋ยวจังไหนวะเนี่ยเอาบ่เป็นเลยเนี่ย
โอ
น่าสิกับผู้หญิงให้ซองดวงอีหลีเนาะ
้ มันใหญ่มาก
ไม่ได้มันแค้น
Gangsters.
ว้า
<laughs> Why you happy?
ผู้หญิง
เธอคือมีความสุข
เมื่อซุปหน่อไม้เนาะ
เป็นอย่างเธอคือมีความสุข
ฉันหูแล้วฉันสิให้เราเมื่อซุปหน่อไม้สุก
ฉันมาใหม่เนาะ
แซ่บ
ปุยอันตราย
ผู้หญิงอันตราย
โอ้
ผู้หญิงอันตราย
ไม่อันตรายหรอกผู้หญิงน่ารัก
โอ้ย
ผู้หญิงไทยน่ารักนะ
มาอันตรายจังเลย
ฉันเพิ่งได้เห็นแต่หักหน่อไม้เพราะหนออยู่
ฉันหากูผิด
มาหักแหม่
โอ้
ก็ปอกเปลือกของมันเนาะ
โอ้ยอยากมีเปไปปลูกใส่ต้นไม้เด้ลมจังซี่
ไม่อย่าง
มันอ่อนซ้อนลม
คือสินอนป่วยอดหลนซ่าเล่นอยู่ผู้เดียวเนี่ยโอ้ย
มันอ่อนซ่อนเขา
รักป่ารักเขาอย่าลืมรักเราบ้างนะ
ซองมึง
ลองเบิ่ง
กำลังอ่าน
คนคอมเมนต์
อยู่ภาคใต้จ้า อะไรอะ รับคนงานไหมสามคนก็ว่างงานกัน
ถามก่อนว่าสามคนมีงานไหม
จะรีบสนเนาะ
สามคนนี่ก็มีแตะเลนซื่อๆสิเอางานมาแตะใส่โว้ย
อยู่ควางจูใต้จ้าพี่
ไปก็ถามหางานอยู่นี่ อยู่นี่ก็ว่างงานจ้าไม่มีงาน
สามคนก็ว่างงานจ้า
เขาเจ้าสิว่าเขาไปหาเฮ็ดงานเด้นี่เนาะ
มันสิว่าเขามารับอาราบัยผู้ใดบุ สิแมนตัวมานั่ง
มันบ่มีราศีเมียเกาหลีวะ
เออ เขาบอกแล้วเจ้าเบิ่งดีๆว่าเมียเกาหลีเป็นจังไดยังวะ
มันบ่มีราศีเป็นเมียเกาหลีเพิ่นเลยถามหางาน
เออ